สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ จะมี 2 ชิ้นเป็นของ Super 1 บาทค่ะ แล้วก็อีก 2 ชิ้นเป็นของราคาปกตินะคะ มาเริ่มที่ของราคา 1 บาทก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมาส์นะคะ เป็น wireless mouse ของยี่ห้อ asus ค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้นะคะ แล้วก็มีแถมถ่านมาให้1ก้อนด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเมาส์นะคะ นี่ค่ะ ตัวเมาส์จะเป็นสีดำนะคะ ก็จับถนัดมือดีนะคะ นี่ค่ะ มีช่องใส่ถ่านอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณไวเลสค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ ดูน่าใช้ดีค่ะ ราคา 1 บาทก็ถือว่าคุ้มนะคะ ค่ะ รูปร่างก็จับถนัดดีนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Super 1 บาทเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำค่ะ อันนี้ปอยมีสั่งมา2ชิ้นนะคะ ปอยสั่งมาชิ้นหนึ่งแล้วก็อันนี้คุณพ่อบ้านกดมาได้ค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีชมพู ปอยเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำก็ดูโอเคค่ะ สำหรับการใช้งานก็ง่ายๆนะคะ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่มเปิดก็ใช้ได้เลยค่ะ เวลาปิดก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีก2ชิ้นจะเป็นของราคาปกติค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นครีมสำหรับทำงานฝีมือค่ะ เป็นครีมแบบปลายโค้งนะคะ อันนี้ปอยสั่งซื้อมาเพราะว่าตัวครีมเป็นสีชมพูค่ะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ เอามาไว้ทำพวกงานประดิษฐ์งานฝีมือค่ะ นี่ค่ะ ครีมอันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาแค่30กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ อันเล็กๆน่ารักดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ในงานปั้นค่ะ ปอยตั้งใจอยากจะลองทำพวกดินปั้นดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเครื่องมือปั้น ชุดหนึ่งจะมี 5 ชิ้นนะคะ ชุดนี้ 5 ชิ้นราคาแค่ 50 กว่าบาทเองค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สีสวยน่ารักน่าใช้ดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะมีฝั่งหนึ่งเป็นหัวกลมๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะเป็นหัวแหลมๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ